สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปิงหมาโหยวนะครับ สุสานพิพิธภัณฑ์สถานสินจีดินเผานะครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวดูตอนนี้ออกมากินข้าวก่อนนะครับ ค่าตั๋ว 120 หยวน ก็ โอเคครับ โอเคมากนะครับ ตอนนี้เราก็ ต้องเดินไปดู ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ ไกด์ลงนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้เห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าคนเยอะก็ต้องแทรกๆนะครับ จะพาเข้าไปดู ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่ตั๋วนะครับจะดูครับ ดูผู้คนนะครับ ผู้คนขวักไขว่ นี่ครับ หัวลำโพงนะครับ หัวลำโพง นะครับ ไปครับ
เจ้าหน้าที่นี่พนักงาน
แดดเย็นดีนะครับ แดดเย็นมาก ข้างหลังนะครับ ภูเขาสวยนะครับ เป็นชั้นๆเลยครับนั่นนะครับ
นี่คือฮวงจุ้ยสุดยอด
ยอดเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่เราก็จะเดินเข้าไปใน สุสานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกแผนที่นะครับ ทั้งหมดของอาคารนะครับ
อาณาบริเวณ
นี่นะครับสวยงามนะครับ เป็นแผนที่กราฟิกนะครับ ใช้จอนะครับ นี่นะครับ สวยมาก เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มา นี่เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้ว โอ้ คนหรือฝูงมดฝูงอะไร มองไม่เห็น ปึ๊บ นี่นะครับ ใหญ่โตมโหฬารอันนี้ก็ดินนะครับ ดินความสูงของดินที่เขาขุดขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ ข้างในนะ ระหว่างทางก็มีป้ายนะครับ บอกนะครับว่าหนึ่งตรงไหนคืออะไรนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ ใหญ่มาก นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมที่ ยังขุดไม่เสร็จนะครับ ทุกตัวนะครับจะมีตัวเลขกำกับนะครับ ก็คือบางตัวนะครับ ก็คือการขุดแล้วชิ้นส่วนยังไม่ครบนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นี่นะครับ ชิ้นส่วนยังไม่ครบก็มีการขุดค้นมานะครับ หลุมนี้นะครับก็คือโซนนี้ที่เราเข้ามาคือเป็นโซนที่ยังมีการขุดค้นอยู่นะครับผมก็คือว่า เขายังขุดหาไปเรื่อยๆนะครับว่ามีตรงไหนแล้วก็ตรงนั้นนะครับเลยไปตรงนู้น จะเป็น เหมือนห้องทดลองนะครับก็คือ มีเครื่องสแกน เรียบร้อยนะครับว่าชิ้นส่วนไหนเป็นของชิ้นส่วนไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือตัวหลุมนี้นะครับ สวยงามครับ ตรงนี้นะครับยังมีเครื่องมืออยู่เลยนะครับเครื่องมือของการขุดค้นนะครับเขายังทำงานกันอยู่นะครับน่าจะทำงานกันตอนกลางคืนนะครับ มันน่าจะมีห้องที่สมบูรณ์สุดอะห้องไหนวะ ปิงหมาโย ตอนนี้นะครับเราเข้ามาดูในนี้นะครับ เป็นสิ่ง มรดกโลกนะครับ เป็นสิ่งอะไรนะ
ไม่ใช่เจ็ดสิ่ง
มรดกโลก
มหัศจรรย์
เป็น1 ใน 8มรดกโลกที่
ไม่ใช่1 ใน 8
อ้าวเขาบอก1 ใน 8อันดับ8หรืออะไรสักอย่าง
จริงเหรอ
เป็น มรดกโลกนะครับนี่ยูเนสโกรับรองนะครับ
นี่ไป search Google ดูไป search Google ดู
มีป้ายสัญลักษณ์ครบนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ สวยงามขนาดไหน ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะครับ หลังจากไปเที่ยวชม อะไรวะ
โอ้น้ำขวดใหญ่
ปิงหมาโหยวนะครับ ก็คือสุสานทหารดินเผาจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับยูเนสโกรับรองนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ขึ้นรถแล้วนะครับ เตรียมกลับนะครับ สมาชิกของเรานะครับนี่นะครับ
อยู่ครบหรือเปล่า
รอดนะครับรอด
ตลอดก็อยู่
นะครับอยู่กันหมดทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นรถกลับก็โอเคนะครับ ร้อนไปนิดนึงนะครับ อากาศวันนี้ร้อนมากนะครับ ไว้เจอกัน